แอพบ่าวครบหมดจดจำแจ้ง ในท่านประสงค์สิ่งใดขอรับ
ครีมทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูรีวิวเครื่องสำอางอยู่อะพี่แตม
ไหนขอดูด้วย
อืม
voucher ลดราคาที่เคยให้ไปอ่ะ มันจะหมดอายุวันนี้แล้วนะ เว็บนี้เลย
หืม
มีบัตรสมาชิกปะเนี่ย
นี่ไงเตรียมไว้แล้วจะเอากี่แบรนด์
โอ้ยสุดยอด เอ้ยสีนี้สวยจัง
เฮ้ยแป้งนี้มันลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
เฮ้ย อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ อุ๊ย แต่ว่ามันจะหมดโปรโมชั่นแล้วนี่ จ่ายเงินเลย voucher กับบัตรสมาชิกอยู่ไหน ในกระเป๋าหรือเปล่า อันนี้ปะเดี๋ยวพี่ช่วยหา
เรียบร้อย โนโนไม่ต้องหาเลยพี่แตม
ทำไมอ่ะ
เพราะครีมอะมีผู้ช่วยส่วนตัว คอยเก็บข้อมูลส่วนตัวรวมถึงบัตรสมาชิกด้วย voucher โค้ดโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยอยู่ในแอปเดียว ครบเลย
โอ
เนี่ยเหมาะกับพวกเรานะ
้
ที่ชอบเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยๆ แถมยังชอบหาบัตรไม่เจอเวลาใช้งานจริงด้วย แถมยังเขาอะยังแบ่งข้อมูลหมวดหมู่ด้วยนะ เก็บภาพได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ใช้งานง่ายมาก
แอปอะไรอ่ะ
แอพบ่าวยังช่วยแจ้งเตือนบัตรที่จะหมดอายุด้วยนะ
โห สงสัยต้องไปโหลดแล้วว่ะโคตรเจ๋ง
อืม นี่
ใช่แล้วขอรับ จำไม่หมดจดไว้ให้บ่าวแจ้งได้เลยนะขอรับ จดง่ายแยกหมวดหมู่ได้ บัตรสมาชิกหรือบัตรเครดิต แจ้งเตือนง่ายก่อนบัตรหมดอายุแบบกำหนดได้เองเลยนะขอรับ
อย่าลืมดาวน์โหลดแอพบ่าวกันเยอะๆนะคะ
แอปเดียวครบ จดจำแจ้ง
แอพบ่าวพร้อมให้คุณดาวน์โหลดแล้ววันนี้ ทั้ง App Store และ Play Store